11 11คุ้มมากค่ะ ดิฉันรู้สึกดีใจ เพราะว่า Shopee เป็นอะไรที่แบบว่ามี flash sale อะไรสนุกสนานมากนะคะ
เออ
ก็จะได้ราคาที่คุ้มค่า แล้วก็มีเกมโชว์ มีเกมสนุกต่างๆ ก็วันนี้คือแบบมาเล่นแล้วก็มีน้องแบมแบมด้วย สนุกมากค่ะ ชอบมาก
เตรียมตัวยังไงคะ
ค่ะ
เตรียมตัวยังไงคะ
ก็ต้องเตรียมใช่
มีแบมแบบ
เพราะว่าต้องมีแบมแบมก็ต้องเตรียมตัวให้ดีที่สุด
อ่า
นะคะ ก็ต้องแบบเต็มที่เพื่อน้อง แล้วก็เพื่อไม่ใช่เพื่อทีมนะคะ เพื่อน้อง
ต้องยอมแพ้
ไม่แพ้
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ
แพ้ไม่ได้แต่สุดท้ายก็แพ้นะคะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ นั่นแหละค่ะ อะไรนะคะ โอเค ก็ เชิญชวนแล้วกันนะคะ เพราะว่าคือ Shopee ก็จะมีแคมเปญพิเศษอยู่ตลอด แล้วก็ 11 11 ครั้งนี้เป็น big campaign ที่คุ้มค่ามากๆนะคะ แล้วก็ฝากสำคัญคือนอกจากแคมเปญที่ยิ่งใหญ่แล้ว ฝากร้านชาเมทไทยแลนด์ Official ใน Shopee ด้วยนะคะ วายย่อค่ะ
อ่า
ลดเยอะไหมคะ
ลดเยอะสุดๆค่ะ ลดแลกแจกแถม แล้วก็มีไลฟ์กับ Shopee อยู่ตลอดเลยค่ะ
อืม
อืม
อะค่ะ
ค่ะถึงเรื่องที่พวกคุณอยากคุยแล้วแน่นอนเลยค่ะ
อัปเดตหัวใจหน่อยค่ะ
อัปเดตชีวิตหัวใจหน่อย
ต้องบอกว่าอัปเดตหัวใจใช่ไหมคะ
หัวใจค่ะ
รู้สึกชุ่มชื้นหัวใจ
อ่า
ที่ได้เจอพี่ๆนักข่าวทุกคน
อ๋อ
อย่าโฟกัสที่พี่
อย่างก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาที่เราไม่ได้เจอกันเลยอ่ะก็จะเห็นเชียร์แบบพาแฟนออกรายการต่างๆบ้างมันเหมือนเปิดมากขึ้นเนาะ
ค่ะ อ๋อ ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่อาจจะเป็นพี่ๆน้องๆกันด้วย เป็นพี่วูดดี้ด้วย แล้วก็อาจจะมีรายการอื่นๆนอกเหนือจากนั้นที่พาไปก็ต้องบอกว่าจุดประสงค์หลักจริงๆแล้วก็คือไปขายของค่ะ
อ่า
<laughs> ไม่ก็ไปแบ่งปัน moment ดีๆ เพราะว่าแบบเหมือนบางทีมีอะไรที่แบบเราคิดว่าเป็น content ที่เหมาะแล้วไปเล่าได้อะไรแบบเนี้ยไปพูดถึงกันได้ก็จะเชิญชวนคุณธนพลเขาไปด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่า คุณธนพลเขามีเขินไหมคะก่อนออก
อะไรนะคะ
เขามีเขินๆบ้างไหมคะ
ก็มีแต่ว่าก็จะมีเตรียมกันไว้ค่ะว่าอันไหนถ้ารู้สึกตอบหรือว่าไปไม่เป็นอะไรเงี้ย
ให้สกิขา
สะกิดขา
อ่า
ค่ะ
ช่วงนี้เขาเริ่มชินหรือยังครับ
เริ่มชินหรือยังก็จริงๆก็ไม่ชินหรอกค่ะ แต่ว่าก็คือแบบเหมือนถ้าแบบเหมือนอย่างที่บอกแบบเราอาจจะไม่ได้แบบไปทุกรายการไปบ่อยๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็เข้าใจว่าเขาแบบ จะเขินๆด้วยแหละ
อืม
ก็อาจจะแบบว่าอย่างกรณีพี่วูดดี้อย่างเงี้ยรู้จักกันทั้งคู่ก็ชวนเหมือนไปคุยพี่ๆน้องๆกันอย่างเงี้ยนะคะ
ปกติเขาพูดเก่งไหมอะคะ
อะไรนะคะ
เขาพูดเก่งไหมคะ
พูดเก่งไหม ก็ประมาณนึงประมาณนึงประมาณนึงค่ะ
อืม
แต่ดูหวานกันมากขึ้นเรื่อย
ไม่ได้เรียกว่ามากคือสม่ำเสมอแล้วกันค่ะ
อ๋อจะหวัดอยู่แล้ว
สม่ำเสมอ
อ่า
ใช่ใช่เน้นสม่ำเสมอ
ๆหลายคนจะนึก moment เชียร์หวานไม่ค่อยออก เวลาคุยกันเป็นเสียงสองเสียงสามอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ moment พิเศษเราก็ต้องเก็บไว้ให้คนพิเศษค่ะ
เวลาคุยคุยยังไงอะคะ
<laughs> โทษนะคะดิฉันต้องคุยกับคุณเหรอคะเนี่ย
เก็บเสียงนี้ไว้คุยคนเดียวเหรอคะ
เขาต้องคบเป็นคุณธนพลเหรอคะเนี่ย
เออ
ใช่ค่ะ
โหโห
โอ้โห โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้เปลี่ยนคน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 คนนี้คนนี้คนนี้
เหรอ เปลี่ยนคนเหรอ
ใจเต้นละคนนี้ก็ไม่ได้ ก็จะมีความน่ารักแหละมีความน่ารักแล้วคือเขาลุกขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเขาจะมีความขี้เล่นอะไรเงี้ยแบบเหมือนบางทีแบบ ชอบเปลี่ยนแบบว่าตัวลอลิงอะไรเงี้ยเป็นยอยักษ์อย่างเงี้ยฮัลโหลบางทีเขาก็จะไฮโย
ไอ้โหยเหรอ
ไฮโย
สายแบลคล้ายๆสายแบลใช่ไหม
ไม่ใช่ดิฉันนะคะเขานะคะ
เออ
แบบไฮโย แบบขำๆเล่นๆอะไรเงี้ยค่ะ
คือเขาเสียงสองเสียงสามมากกว่าเรา
หลังๆหลังๆเริ่มจะมากกว่าแล้วนะคะใช่ค่ะ
แล้วชอบไหมคะ
อ๋อชอบค่ะ
ชอบเสียงเขา
ชอบเขา
อ่ะหลายคนก็ลุ้น
โทษนะคุณปูมาขนาดนี้คุณจะให้ดิฉันตอบว่าอะไร
อ่ะหลายคนก็ลุ้นว่าจะมีวี่แวววิวาห์แล้วหรือเปล่าอะไร
อ๋อ ก็ต้องบอกว่าก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็แบบอยากเห็นแบบว่าลงเอยหรือแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นชีวิตคู่ที่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคือจริงๆเราต้องบอกว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราก็อ่ะ ให้เวลาเป็นตัวที่ช่วยกำหนดกันไปละกันอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าคือว่าทั้งเชียร์ด้วยแล้วก็ทั้งเขาด้วยคือมันก็คนสองคนเนาะคือศึกษากันแบบดูแลกันแต่สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อมันก็ต้องใช้เวลาเป็นช่วยเครื่องช่วยด้วยอะค่ะ
จริงๆเริ่มมีพูดคุยกันบ้าง
คือถ้าด้วยตามวัยจริงๆเนี่ยเราก็ต้องมีพูดกันแหละว่าแผนอนาคตเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยนะคะแต่ว่าคือแบบถึงขนาดว่าโอ๊ยจะ ตอบชัดเจนว่าจะเป็นตอนนั้นตอนนี้ก็ต้องบอกว่ายังค่ะยัง
จริงๆ sense ผู้หญิงมันเริ่มมีว่าเขาจะขอฉันหรือยังเขาจะขอฉันไหมหรือแบบมี moment แบบนั้น
ตอนนี้ดิฉันถ้าเซนดิฉันเนี่ยสงสัยดิฉันหรือดิฉันต้องขอเขา
เหรอ
ทำไมอ่ะ
เขาดูนิ่งไปเนาะ
หยอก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 ไม่ค่ะไม่ค่ะก็คือจริงๆเป็นเรื่องที่คุยกันนั่นแหละค่ะแต่ว่าคือต้องบอกว่าเป้าหมายตอนนี้คือมันทั้งคู่เนี่ยมันเรื่องงานที่ชัดเจนมากๆทั้งคู่เลยอะค่ะแต่ว่าในส่วนนั้นก็เดี๋ยวอาจจะให้เวลาไปอีกสักพักนึงอะไรแบบเนี้ย
อีก
อะไรนะคะ
เดือนสองเดือน
สักพักนึงก็คืออาทิตย์หน้า
อ๋อที่หน้า
นะคะ
พี่เชียร์
เชียร์เอาจริงๆส่วนตัวเราพร้อมหรือยังอ่ะพร้อมที่จะมีครอบครัวหรือยัง
ไม่ เนี่ย <laughs> เนี่ยถามแบบนี้ตอบไม่ถูกเหมือนกันเลย คือแบบถ้าถามว่าแบบส่วนตัวพร้อมจะมีครอบครัวเราก็ตอบยากตื่นเต้นเหมือนกันนะคือเราก็ไม่รู้จริงๆว่าเหมือนเรามีชีวิตอยู่กับครอบครัวอยู่กับการเป็นตัวเราอย่างเงี้ยอยู่ดีๆวันหนึ่งอาจจะต้องมีครอบครัวขึ้นมาเป็นของตัวเองอย่างนั้นนะคะมันก็นึกภาพไม่ออกเหมือนกันนะพูดกันตามตรงค่ะมันก็เลยแบบอ่ะ ทำงานทำงานไปก่อนละกันอะไรแบบเนี้ยเป็นสิ่งที่เราคุ้นชินกันอยู่อะค่ะ
ถามใหม่อยากแต่งงานไหม
เอาแล้ว
ตอนนี้อยากแต่งงานไหม
โอ้
เออช่วงนี้เขาแต่งกันเยอะเขาขอกันเยอะเขาขอกันเยอะ
เออเขาแต่งกัน
ถ้าเราไม่นึกถึงปัจจัยอื่นๆอ่ะเรา
เออ
ตัวเราเอาตัวเราอะอายุอานาม
อยากไหม
วางเรื่อง
ก็เออ
เดี๋ยวนะอันนี้เหมือนไม่ได้คุยเป็นเอาข่าวแล้วนะอยากรู้เรื่องส่วนตัวกันแล้วนะ
งานไว้ก่อน
ว่ามันเห็นน้องเห็นนุ่งกันมาแต่เด็กอะแบบ
ใช่ก็เห็นมาแต่อ้อนแต่ออดไง
เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออกใส่ชุดม.ปลายอย่างเงี้ย
เอ อ
จนปูนนี้แล้ว
เนี่ย
อยากไหมอยากไหมเออตอนนี้อยาก
คน นี้เขาบอกถ้าเชียร์ไม่แต่งไม่ออกจากวงการเนี่ย
<laughs> อยากแต่งไหมเหรอคะ ก็ใช้คำว่าจริงๆก็อยากมีการลงเอยกับการมีชีวิตคู่ที่ดีอะแหละ แต่ถามว่าตอนนี้อยากแต่งเลยไหมก็ ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ พูดจริงๆเพราะว่าดิฉันแบบว่าซีเรียสกับงานมากจริงๆในช่วงนี้ค่ะ
มาเร่งไหมคะ
ไม่มีใครเร่งเลยถ้าเป็นเรื่องชีวิตส่วนตัวเราคือครอบครัวเขาก็ให้เราตัดสินใจเองอยู่แล้วค่ะ
เพื่อนๆมีเชียร์มีหนุนมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
นี่เอาจริงๆจะเชียร์ให้แบบมีแฟนยังยากเลยเชียร์ <laughs> คือแบบว่าถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากที่จะแบบแต่งหรือว่าอยากที่จะแบบคบใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ส่วนใหญ่ก็จะแบบตัดสินเองตัดสินใจเองอย่างเงี้ยค่ะ อุ้ยตายแล้วเชียร์ไม่ขึ้นหงอยเลยอะ หงอยเลยอะ
คิดไม่ออก คิดไม่ออก
โอ้ไปไม่เป็นเลยอะ
อ่ะอยากพูดอะไรพูด <laughs> ไม่ถาม
เออ นี่ รู้เลยว่าอยากจะถามแล้วธีมอะไรคิดว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ย
จบ
อุ้ยหงอยเลยจบเลย
จะใส่กี่ชุดอย่างเงี้ย
แต่
ตัดจบ
สำหรับเราเราคิดไหมว่าเขาจะมี moment ที่แบบมากล้าคุกขอเอ้ยคุกเข่าขอเราแต่งงานอะไรเงี้ยเขาจะมี
เซอร์ไพรส์
moment นั้นไหม
เราก็ไม่รู้นะเราก็ไม่รู้จริงๆเราไม่รู้จริงๆ
ถ้าเขามีเสียงสองเสียงสามแล้วเขาน่าจะมีแหละ
<laughs> ไม่รู้ต้องไปถามเขานั้นต้องไปถามเขาค่ะต้องไปถามเขา
แล้วอย่างนี้เราต้องแต่งตัว standby ตลอดเวลา
เวลาเจอ
พร้อม
เวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
หน้าชุดอะไรต้องพร้อมตลอด
หน้าพร้อมผมพร้อมเหรอ เออทุกวันนี้ยังยืมเสื้อบอลใส่กันอยู่เลยอ่ะ เออนึกสภาพหน้าพร้อมผมพร้อมแบบไม่ออกเหมือนกันนะ
ต้องเตรียมแสกไว้ในรถอะไรอย่างงี้ไหม
อย่างนั้นเลยเหรอคะ โอ้ตายแล้วดิฉันชอบสายตาพวกคุณตอนนี้จังเลย เออ ค่ะ
คราวนี้ขอถามนิดนึงค่ะล่าสุดเรามีการ
ค่ะ
birthday พี่แอนซิเลียมไปด้วยเป็นยังไงคะสำหรับคู่จิ้นของเราด้วยตรงนี้
ค่ะ อ๋อ ก็อันนี้ก็คือแบบว่าแฟนๆเขาก็จะคิดถึง moment แบบเชียร์กับพี่แอนอะไรแบบนี้แล้วแบบพอดีเพิ่งล่าสุดจะเป็นแบบวันเกิดพี่แอนเขาด้วยอะค่ะแล้วก็แบบเราไม่ได้มีโอกาสได้ happy birthday ตรงๆเลยแบบนี้ก็เลยแบบว่าชวนพี่แอนมาทำอะไรหน่อยแล้วก็แบบว่าเป็น moment พิเศษเซอร์ไพรส์ให้หน่อยอะไรแบบนี้ย้อนหลังให้พี่แอนค่ะ
เห็นติดทวิตเตอร์เห็นติดเทรนด์
โอ้ใช่เราก็ตกใจมันเลยว่าแบบโอ้เชื่อว่าแฟนๆคงคิดถึงจริงๆอะค่ะเพราะว่าเหมือนจริงๆจากตอนซีรีส์จบไปตอนนั้นจนตอนนี้คือแบบเราก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสเจอพี่แอนบ่อยเงี้ยพอแบบมี moment อะไรหน่อยก็เหมือนแฟนๆเขาก็แบบดีใจแหละดีใจแหละได้แบบไปกินข้าวแล้วก็ได้ทำสิ่งที่แบบเขารู้สึกแบบอยากเห็นนะกินข้าวด้วยกันแบบหรือแบบ birthday กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะคะยัง support กันอยู่เลย
มีให้ของขวัญอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ ของขวัญนะคะ เป็นความรักที่มีต่อพี่แอนตลอดไปค่ะ นะคะ